หนึ่งก็คืออันนี้
ไม่ต้องทำอันเดียวก่อน อีกอันเดียวไปไปยุ่งกับมัน
เออ
นี่นะนี่
อ่ะพี่พูด
อันนี้ แบ่งครึ่งนะคะ ให้ห่างจากกึ่งกลางของ ตัวกระเป๋าข้างละเซนนะ
ค่ะ
ข้างละเซนแล้วก็นำซิปนะคะนำซิปที่เราจะใส่เนี่ยวางคว่ำ นะคะ เราดูที่ว่าเราจะเอาหัวซิปไว้ด้านไหนนะ พอนั่นเสร็จแล้วเราก็เอาซิปนะคะ เอามาวางเพื่อเราจะเริ่มการสอยประมาณสักหนึ่งนิ้ว
ค่ะ
นะ แล้วเราก็เริ่มเย็บนะคะ เริ่มเย็บโดยใช้แนว แนวของซิปมันจะมีแนวอยู่นะคะ สังเกตได้นะคะ มันจะมีแนวอยู่อย่างนี้เนี่ย นะ แล้วเราก็เริ่มเย็บด้นถอยหลัง เย็บด้นถอยหลัง ต้องเย็บให้แน่นๆนะ โอ้ ไม่เป็นไร เนี่ย นี่ปุ๊บ เอาเท่านี้เลย แล้วเราก็เริ่ม เริ่มเย็บแนวนี้ ด้นถอยหลัง พอจวนจะถึงซับในนะคะ เราเว้นไว้ประมาณสักสองกระเบียดอะนะ พอพอถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราจะไม่ติดซิปโผล่นะ เราจะติดซิปเข้าไปในซับในแล้วเราก็หัก อ้าว มาเร็วเร็ว เร็วมาขอดูงานหน่อย ขอดูงานหน่อย พอหักมุมแล้ว
หักมุมละ
คุณก็เย็บด้นถอยหลังต่อไปนะคะ หักมุมเป็นรูปนี้นะ เนี่ยเป็นรูปนี้ แล้วคุณก็เอาซิปนะคะ เสมอนะ วันนี้เราจะติดซิปอยู่ข้างในเสมอ เราจะไม่ทำซิปโผล่นะคะ แล้วเราก็เย็บต่อไปจน จบ ด้านนี้นะคะ เนี่ยมีการเข้าซิป มันเข้าได้หลายรูปแบบนะ ใครจะเข้าแบบไหนก็แล้วแต่ อืม เนี่ยแล้วเราก็ไล่ไล่ไล่ ใครจะเนาก่อนก็ได้ แต่นี่ทำไม่เนาไม่เคยเนาทำไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ลูบนะคะเนี่ย เนี่ย และอีกช่วงมุมนะ ช่วงมุมนี่พยายาม อย่าอย่าหย่อนนะคะ พยายามให้มันตึง เนี่ย พยายามไว้หย่อนแล้วซิปมันจะไม่ไม่ไม่นั่น มันจะเป็นลูกคลื่นอ่ะ ต้องให้ซิปนี่ตึงนะเนี่ย อย่างเงี้ยให้ตึงเงี้ยเลย